เราใชใช้ปลากันหมดเราหมอมปลาเลยอย่างนีปลาที่เท่าก็เอาใช้ใช้ปลาหางน้ำหมอตามอมปลาหม้อจโน่รูปห่อเป่าเจโนอใส่นอตเรายองเทียตื้นล้นเราเจ้ต่อไปจะยืนน้อยะจะได้นอถ้าเราถ่ายจะน้อยะจอดเท่าเชา đùa có rong lấy giang cầu thia mua mò đi hai lần tới nó sơn tỏa, tỏa, nó tua mua nè phải cho cho một sĩ cơ